หลวงพี่ ทำอะไรอยู่
อ๋อกำลังดูผ่านการลง อักขระเลขยันต์ ต่างๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงเนี้ยตอนเนี้ยนะครับเป็นที่ฮือฮาเพราะอะไรเพราะคุณโยมประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย นะครับ ได้ รับผานนะศักดิ์สิทธิ์นะจากการมุทิตาจิตจาก ปัญจภัทละ อะไร มันจาคีดี คือตอนเนี้ย อาตมาไม่ใช่เจ้าของนะอันนี้เป็นผานโบราณ นะครับซึ่งคุณ
อ๋อ แสดงว่านี่มีเจ้าของแล้วเหรอ
ใช่ครับอันนี้เป็นของคุณโยมนะครับของคุณโยมซึ่งก็มีเหมือนกัน
อ๋ อ
ก็เลยเอามาให้คุณโยมผู้กองเขาได้ลงอักขระเลขยันต์ทีนี้ก็ทุกคนก็อยากจะรู้ความหมาย ในนี้นะครับ ตัวแรกนะครับก็คือตัวอยู่ที่บนสุดนะครับนี่คือนะโมพุทธายะ นะครับก็เป็นยันนะแม่ตานะครับอันนี้คือแม่ตาเลยโดยตรงก็คือหัวใจของพระพุทธเจ้า5พระองค์ นะครับต่อลงมานะครับก็เป็นยันตีนาสิงเหที่กำกับด้วยเลขยัน นะครับดวงประสูติดวงตรัสรู้นะครับแล้วก็เสาห้าดวงเรื่องเกี่ยวกับเสริมทรัพย์พวกเกี่ยวอะไรพวกนี้โดยตรงเลย นะแล้วก็กำกับด้วยนมะอะอุ นะครับนี่คือเปิดทรัพย์ปุ๊บตูมที่พอรับทรัพย์ปุ๊บตูมปิดเลยปั๊บนะไม่ให้คนแบบ <laughs> ให้มาปล้นเราได้ เสร็จแล้วปุ๊บตูมก็ใส่ด้วยณใหญ่ ณใหญ่โดยมีประธานคืออะละหัง บางคนถามว่าอันนี้อะหังละนะครับแต่ที่จริงแล้วการเขียนเขาต้องเขียนว่าอะละหังแต่ใช้คำว่าหังนั้นยืนกลางนะครับแล้วก็จบด้วย นะโมห้านะครับจบด้วยนะโมห้าปุ๊บนะครับป้องกันภัยพร้อมนะครับอินะครับสวาสุนี่อิสวาสุ แล้วก็อุดอีกทีหนึ่ง ปิดด้วยตัวเถาะ เห็นไหมและนั้นยังไม่พอครับนี่เอียงข้างอีก เอียงข้าง นะครับโลกุตระเก้า นะครับนี่โลกุตระเก้าอสังวิสุโลปุสะภุพะ นะอันนี้ยังไม่จบนะยังไม่จบนะปังมีอีกไหมไม่มีแล้วจบแล้วจริงๆ
โอเค
<laughs> นะครับ
สรุปว่าไอ้ที่มาทั้งหมดเนี่ยคือมีเจ้าของแล้ว
ก็คือ ครับก็คือพูดง่ายๆครับว่าตั้งแต่ที่ พ่อสมพงษ์เนี่ยซึ่งเป็นสินแสเนี่ยนะครับก็ได้นะครับทำการดูฤกษ์ดูยามนะครับเรื่องเกี่ยวกับดวงชะตานะครับราชาฤกษ์ นะครับ นี่ ครับ ที่แบบท่านประวิตรเลย เนี่ย
ถ้างั้นเนี่ยก็คือ
ไม่อีกนานไหม
เลขยันเนี่ยก็คือ
ไม่ใช่อีกนานไหม
อีกแป๊บหนึ่ง ทนหน่อยทนหน่อยใกล้จบคลิปแล้ว
กล้ามขึ้นแล้ว
ใกล้จบคลิปแล้ว
กล้ามเริ่มขึ้นแล้ว
คือคนที่จะมา ขอวัตถุมงคล
คือ
หรือว่า
เอาสรุปง่ายๆเลยตอนเนี้ยบ้านใครมีผานเนี่ยนะที่วัดเนี่ยนะภูวัดเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
เขียนไม่ไหวแล้ว
จะ <laughs> จะบอกว่า
โยมเขียนไม่ไหวแล้วโยม
ต้องบอกว่าคิวแน่น
โอ้โหคุณพระช่วย
อันนี้ยังผัน
คุณโยม
อันนี้เรียกผันไถนะ
นี่ผานไถฮะนะครับคือ
ซึ่งโยมเขานำมาเอง
ใช่อันนี้ของโยมเลยทั้งของบรรพบุรุษเลยนะ
แล้วก็ให้ครูบาอาจารย์ลงอักขระให้เพื่อความเป็นสิริมงคล
ใช่ไหม เขาลงอักขระให้เลย นะครับคือต้องบอกก่อนตอนนี้นะครับใครที่เขามีผานไถนี่เขามากันนะครับจากภาคเหนือจากภาคใต้ภาคอะไรก็มา
อ่า อ่า
พูดง่ายๆว่าจานกันไม่ไหวมึงอีกอะนะครับตั้งแต่
อ่า
นะครับดวงชะตาที่ถูกได้กล่าวไว้
ถ้าอยากได้จริงๆ อักขระเลขยันต์นี่ก็ระบุตามตัวบุคคล
ใช่
ระบุตามสิ่งที่ต้องการ นะเพราะฉะนั้นพระอาจารย์หรือว่าครูบาอาจารย์เขาจะดูฤกษ์ดูยามให้ก่อนแล้วก็ลงอักขระนะตามวัตถุประสงค์ของคนที่ต้องการ
ใช่ ถูก ครับ ถูก
ถ้าอยากเอาเข้ามาภูวัดของเรานี่อยู่ที่ไหน
ครับผมอยู่จังหวัดขอนแก่น
อ่า
อำเภอมัญจาคีรี ตำบล คำแคน
อืม
นะครับเข้ามา search ใน Google นะครับก็เจอแล้ว
อืมอืม
นะครับก็ต้องบอกก่อนใครที่มีของดีแต่ไม่รู้นะครับอยู่ที่บ้านนะครับนี่แหละนะครับซึ่งเป็นความเชื่อนะครับเป็นสิ่งนำทางเบิกทางนะครับตามความเชื่อของโบราณกาลนะครับหรือบรรพบุรุษสร้างมานะครับก็ต้องบอกก่อนเราโหเนี่ยฮะเยอะเลย
อืม
นะครับนี่เจ้าของไม่มาเอาเรายึดเลยนะ
อืม
โอ้โหแต่ไม่ไหวแล้วตอนนี้หนักเหลือเกินโยมไหม นะโยมไหม